อยากมี QR code เพื่อให้คนมาติดตามช่องเรา หรือมาชมผลงานเราง่ายยิ่งขึ้นนะคะ สามารถทำเองได้ด้วยมือถือเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูลี่นะคะสำหรับคลิปนี้ครูลี่มาสอนวิธีการทำ QR code แบบนี้ ที่มีโลโก้ช่องเราอยู่ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเพิ่มโอกาสในการให้มีคนติดตามช่อง หรือเพิ่มโอกาสให้มีคนเข้ามาดูคลิปวิดีโอของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เราสามารถทำ QR code คลิปวิดีโอนั้นๆ หรือ ทำ QR code ช่องไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือ YouTube สามารถทำได้เองด้วยมือถือนะคะ คลิปนี้ครูลี่จะมาบอกขั้นตอนการทำเลยค่ะ ไปดูกันเลย สำหรับขั้นแรกนะคะ คุณต้องมี Google Chrome นะคะ เป็นแอป Google Chrome อยู่ในโทรศัพท์ก่อนนะคะ แล้วก็เรากดเข้าไปเลยค่ะ ให้เราเข้าไปที่ www นะคะ .qrcode-monkey.com อันนี้นะคะ แล้วเราก็ไปกดตรงนี้นะคะ กดเข้าไปในเว็บนี้นะคะ เว็บนี้ข้อดีก็คือเราสามารถ ทำ QR code นะคะ ได้จาก หลาย ๆ แบบนะคะ ดูจากข้างบนนะคะ เป็น text email phone SMS WeCard mCard location Facebook Twitter YouTube เยอะมาก คือมันดีอะค่ะ ดีมาก ทีนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูลี่จะมา ยกตัวอย่างการทำ QR code ช่องยู การทำ QR code ถ้าเราอยากจะทำ QR code เพื่อให้คนติดตามช่องเรา หรือทำ QR code เพื่อที่จะให้คน กดเข้ามาดู สามารถสแกนปุ๊บ เข้ามาดูวิดีโอคลิปวิดีโอของเราได้เลยนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวเราก็กดไปที่ YouTube เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะคะ ตรงนี้ช่องนี้ก็จะเป็นเมื่อเรากดไปช่อง YouTube ไปตรง YouTube แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็น your YouTube URL เราจะกลับไปเอา URL นะคะ ในช่องของเรานะคะ อันนี้ครูลี่มาอยู่ในช่องของครูลี่แล้วนะคะ ครูลี่จะต้องการที่จะเอา QR code ในคลิปคลิปไหน อยากให้คนเนี่ยกดเข้ามาแล้วเจอคลิปเราเลยนะคะ ครูลี่ก็จะไปที่คลิปนั้นแล้วกดไปที่ 3 จุดตรงนี้ แล้วก็กดที่คำว่าแชร์ กดคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้ลิงก์แล้ว เราก็จะกลับไปที่ เว็บเมื่อกี้นะคะ เมื่อเรามาแล้วนะคะ ให้เรากดแช่ไว้แล้วก็วาง ลิงก์เขาก็จะมาอยู่ในตัวนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ส่วน Set Color ก็คือการเลือกสีเรากดบวกนะคะ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้หลายแบบ อย่างเช่น อันนี้คือ Single Color ก็คือสีเดียว แล้วก็หรือ Color Gradient ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นเฉดสีครูจะเลือกเป็นลองเลือกเป็น Gradient นะคะ เขาก็จะมีขึ้นมาให้ 2 สีให้เลือกนะคะครูก็จะเลือกเป็น เราสามารถกดตรงนี้เพื่อเลือกสีได้เลยมีสีเขียว แล้วก็ตรงนี้เอาสีอะไร เราก็ลองเลือกดูให้มันเข้ากันนะคะ นิดนึง หลังจากนั้นให้เราไป add logo image เรากดเข้าไปเลยค่ะ หรือเราจะใช้โลโก้ที่ในเว็บนะคะ เขาให้มาแล้ว สมมุติว่าเราทำ QR code ใน YouTube ใช่ไหมคะ เราก็สามารถเลือกเป็นโลโก้ของ YouTube ได้เลย หรือเป็น Facebook เป็น Twitter ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะคุณจะเลือกเป็นตรงโลโก้ YouTube แบบนี้นะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บให้เราเลื่อนลงมานะคะ แล้วกดไปที่ Create QR Code นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้โลโก้ที่เป็นของเราแล้วเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ให้เราไปกดคำว่าดาวน์โหลด PNG นะคะ ตอนนี้เขากำลังดาวน์โหลดมาที่อัลบั้มของเรานะคะ รอแป๊บหนึ่งขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะคะ กดดาวน์โหลดอีกทีนึงนะคะ เรียบร้อยนะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คดูว่าเขามาอยู่ในอัลบั้มรูปภาพของเราหรือยัง ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ QR code ช่อง YouTube เราได้ QR code สำหรับคลิปวิดีโอนั้นๆของเราแล้ว เราสามารถเอา QR code เนี้ยไปแปะไว้ในช่องทางต่างๆ ไว้ในสื่อต่างๆ ในเอกสารให้คนสามารถสแกนปุ๊บ แล้วเข้ามาในช่องเราได้เลยทันทีนะคะ ได้ QR code กันมาแล้วนะคะ เราสามารถเอา QR code นี้ไปใช้ เอาไปปรับประยุกต์ใช้กับใน Facebook Fanpage หรือแปะข้างกล่องสินค้าไปใส่ในโบรชัวร์หรือว่าไปแปะตามกลุ่ม หรือตามช่องทางต่างๆนะคะ เอาไปทำได้เลยนะคะ และถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามนะคะ กดกระดิ่ง กดทั้งหมดนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน บาย บ๊ายบาย